ปารีสแซงต์แชร์แมงสร้างค่ำคืนประวัติศาสตร์แบบดราม่าสุดขีด เมื่อผู้รักษาประตูชาวรัสเซียคนใหม่ของพวกเขา กลายเป็นฮีโร่ในนัดชิงฟีฟ่าอินเตอร์คอนติเนนทัลคัพ เปแอสเชออกนำก่อนเมื่อควารัสเคเลียฉวยโอกาสจากความผิดพลาดร้ายแรงของผู้รักษาประตูฝั่งฟลาเมงโก ยิงให้ทีมขึ้นนำแบบไม่พลาด แต่ฟลาเมงโกไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาได้จุดโทษและสังหารเข้าไปอย่างเฉียบขาด ครบ เก้าสิบ นาทียังหาผู้ชนะไม่ได้ ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ อุสมานเดมเบเล่ยิงพลาด โมเมนตัมเหมือนจะเทไปฝั่งฟลาเมงโกทันที แต่แล้วจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้น ผู้รักษาประตูดาวรุ่งของ เปแอสเช โชว์ฟอร์มระดับมาสเตอร์คลาส เซฟจุดโทษได้ถึง สาม ครั้งติดต่อกัน ท่ามกลางความกดดันมหาศาล ฟอร์มระดับนี้ไม่เพียงพาทีมคว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จ แต่ยังทำให้พวกเขาคว้าถ้วยแชมป์ใบที่ หก ของฤดูกาล และกลายเป็นเพียงสโมสรที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ที่ทำเซ็กซ์ทูเพิลได้สำเร็จ